อ๋อสวัสดีครับจตุรัส
สวัสดีครับ
ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องเป็นไงบ้างครับเกมมาช่วงวันนี้
ครับผม ก็ สนุกดีครับเต็มที่
ช่วงต้นๆนี่เราเหมือนระวังหมัดกลัวหมัดอะไรยังไงยังบ้างครับ
<laughs> ก็ยังไม่รีบครับค่อยๆไล่ไปก็เลยระแวงระแวงยังไม่ตื่นตัวครับ
ครับที่อาวุธเขาหนักแรงด้วยเราก็คุมๆไว้ก่อน
ครับผมครับ ครับ
แต่พอยกสามพี่ตั้มว่าไงบ้างครับพี่ตั้มกับพี่โกว่าไงบ้าง
เขาก็ให้ เต็มที่เลยให้เก็บเลยถ้าเก็บได้อย่างเงี้ยครับ
ก็คือไม่ต้องเลี้ยงแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมให้ใส่ออกได้เลย
ขึ้น ก็คือรูปร่างช่วงชกเราได้เปรียบเขาพอสมควรเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เจอตอนที่รู้ตัวว่าต่อยกับถั่วเขียวตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ได้รู้สึกเลยครับดีใจครับได้ปีนชั้นใช่ครับ
ดีใจ ก็ต้องบอกว่ากระดูกการผ่านมวยเขาดีกว่าเราเยอะพอสมควรแต่ว่าสภาพร่างกายอย่างที่รู้เลย
ครับผมครับผม ครับ
ว่าช่วงหลังถั่วเขียวมาก็ โรยลงมาเยอะ
ครับผมครับ
วันนี้พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ประมาณ70-80%ครับ
ทำไมถึง70-80%ชนะน็อกแต่ทำไม
มันยังไม่เต็มที่ครับยังมีโดนยังมีหลุดยังมีชะงักอย่างเงี้ย
อ๋อยังมี
<laughs> ใช่ครับ
ลูกแบบสะดุ้งหน่อยลูกอะไรหน่อย
ครับผมครับ
แล้วตรงไหนของคู่ชกที่สร้างความกดดันให้กับเรามีบ้างไหม
ก็น่าจะเป็นหมัดของพี่เขาเนี่ยนะครับ
อย่างที่เห็นเลยว่าช่วงต้นเรายังไม่รีบพอโดนหมัดเราก็ยังไม่ได้เอาคืนอะไรเท่าไหร่
ครับผมครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับน้องวันนี้
10,000ครับ
10,000
ครับผม
อาชีพจากใครครับ
จาก สีเสื้อครับมังลิกครับ
ก็10,000ก็สบายๆเลยไม่เจ็บตัวเลย
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับฝากเชียร์ให้ด้วย ครับผม
ครับ
จตุรัสทรัพย์ปรีดาครับผม
ครับยินดีด้วยครับน้องวันนี้ครับผม
ครับผมครับ
จำนิดนึงครับโอ้โหต้องบอกว่าขึ้นชั้นสำเร็จเลยการเจอตัวเขียว
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ตอนที่ประกบเจอตัวเขียวตอนนั้นพี่ตั้มรู้สึกไงบ้าง
ก็หวั่นอยู่ครับเพราะว่าถั่วเขียวแกก็อาวุธหนัก
แล้วที่ทราบเลยว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงของตัวเขียว หรือว่าเราก็มองว่าเรา
ก็ เราคิดว่าความแข็งแรงเราน่าจะสู้ได้ครับแต่เราหวั่นเรื่องอาวุธว่าเขาจะหนัก
ความหนักแรงของอาวุธ
ครับ
ตอนนั้นพี่ตั้มวางเกมวางแผนไงบ้างบอกน้องยังไงบ้างครับ
ก็บอกน้องว่ายกหนึ่งยกสองนี่เราก็ ต่อยคุมๆไว้ก่อน ดูก่อนลองเช็คดูให้หมดก่อนครับว่าเราโดนเขาเรารับได้ไหม
แต่พอยกสามนี่สั่ง
พอเราดูแล้วว่ามันสู้ได้ยกสามก็สั่งได้แล้วว่าเดินเลยต่อยสไตล์เรา
ก็เป็นไปตามแผน
ครับ
พอใจผลงานกับน้องแค่ไหนครับพี่
พอใจครับวันนี้พอใจ
ตรงไหน
วันนี้ฟังดีครับ
มีตรงไหนบ้างไหมที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับ
ก็จะมีเรื่องยังเข้ามวยหลวมอยู่ครับ
ก็อย่างที่น้องบอกเลยยังมีสะดุ้งหวือหวาอยู่
ครับผม ครับครับ
พี่ตั้มวันนี้ชัยชนะแล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์นะครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับค่ายมวยซับบิดาครับค่ายมวยน้องใหม่แล้วก็ฝากติดตามผลงานของเรานะครับยังมีอีกหลายคนครับที่กำลังจะผลักดันขึ้นมา
ครับผมวันนี้ก็ชนะแบบไม่ต้องพึ่งใบคะแนนเลย
ครับผม
ครับผมยินดีกับชัยชนะด้วยครับพี่ตั้มครับผมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ